ท่านลูกค้าส่งเครื่องมาจากอำเภอชัยบุรีนะครับ เป็น notebook Acer วี ห้า ห้าเก้าหนึ่ง จี เนื่องจากผมได้ไล่จากวงจรแล้วก็ มีไฟ ขา ครับวันนี้มาแกะกล่องกันนะครับท่านลูกค้าส่งเครื่องมาจากอำเภอชัยบุรีนะครับมาดูกันว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับ เครื่องรุ่นอะไรก็ท่านลูกค้าไม่ได้แจ้งมานะครับอยู่ๆกล่องมาถึงแล้วนะครับ ส่งหนังสือพิมพ์มาซ่อมนะครับ กล่องใหญ่มากครับ ว้าว นี่นะครับ มีกระเป๋ามาด้วยเลย กรีดทางลัดนะครับ ไม่ออก แพ็คดีเกินนะครับน่าจะ แกะมาเปิดติดเลยนะครับ โอเค ว้าว เป็นเครื่องอะไรนะครับ กระเป๋าซัมซุง เป็น notebook Acer นะครับ มีแบตเตอรี่มาด้วย แล้วก็มีที่ชาร์จมานะครับ ก็กระเป๋านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการอะไรนะครับ ครับผมเป็น notebook Acer วี ห้า ห้าเก้าหนึ่ง จี มาดูกันนะครับว่าการอะไรผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์เลย กินกระแส standby ห้ามิลลิแอม กดเปิดเครื่อง เปิดเครื่องไม่ติดนะครับอาการก็คือเปิดเครื่องไม่ติด เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่ามีอะไรเสียบ้าง ผมได้ตรวจเช็คระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องของท่านลูกค้าที่ส่งมาจากอำเภอชัยบุรี เป็น ไฟชุดแรกนะครับสิบเก้าโวลต์ B บวกไม่ สั่งจ่ายนะครับ อันนี้ผมได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากผมได้ไล่จากวงจรแล้วก็ มีไฟ ขา ซี เอ็ม เอส อาร์ ซี นะครับ มีปัญหานะครับ ผมก็ลอง ไล่ไฟลองดูแล้วก็ ลอง test กันนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลย เสียบ supply เข้าไปนะครับ กระแส standby เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ อ่า สิบเจ็ด มิลลิแอมป์นะครับ กดเปิดเครื่องเลย ผมไม่ได้ใส่จอนะครับ ใส่ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วย กดเปิดเครื่องนะครับ นี่ครับ กระแสมาเลยครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ยู เอส บี tester รองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันว่าขึ้นภาพไหมนะครับ แต่ จะประกอบกันลองดูก่อนนะครับ ผมได้ประกอบเมนบอร์ดเข้าไปแล้วนะครับ ใช้ supply ตัวเดิมนะครับ กดเสียบ supply แล้วนะครับ กดเปิดเครื่องดูนะครับว่าขึ้นภาพไหม กระแสมาแล้วครับ ยู เอส บี tester ร้อง หนึ่งจุดหนึ่ง มีภาพไหมนะครับ นี่ภาพมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบในส่วนอื่นว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหม ไปกันเลยครับ เราได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้ supply ตัวเดิม ใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้วย กินกระแส หนึ่งจุดหก กดเปิดเครื่องนะครับ ขึ้นภาพมา บูตเข้า โอ เอส แล้วนะครับ เครื่องท่านลูกค้าจะช้าหน่อยเพราะว่าใช้ฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดา เครื่องของท่านลูกค้าเครื่องนี้รองรับ เอ็ม ดอท ทู นะครับ เป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ จะเร็วมากนะครับถ้าใส่ โอเค เดี๋ยวในส่วนอื่นๆผมจะตรวจเช็คให้นะครับ เป็นคีย์บอร์ด touchpad เว็บแคม ในส่วนอื่นๆนะครับ Wi-Fi ใช้งานปกติไหม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วก็ฝาก กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ เครื่องใช้งานได้ปกติแล้ว นะครับ แต่ในส่วนอื่นๆผมจะแจ้งท่านลูกค้าไป รอเข้า โอ เอส แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เข้า โอ เอส นะครับ เดี๋ยวในส่วนอื่นผมจะตรวจเช็คให้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ